นายพงศธร ตันเจริญ แกนนำแนวร่วมนิสิตมมส.เพื่อประชาธิปไตย เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรขวาวใหญ่ อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะคะ หลังจากถูกออกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาตามความผิดพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรค ในการชุมนุมที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ขณะเดียวกันมีตัวแทนจากทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน อาจารย์จากวิทยาลัยการเมืองการปกครองมหาวิทยาลัยมหาสารคาม สส.พรรคก้าวไกล อดีตผู้สมัครสส.สารคามเขต 2 นายอานนท์นำพาทนายความ และนักสิทธิมนุษยชน รวมถึงเพื่อนนิสิตกว่า 50 คนนะคะ เดินทางมาร่วมให้กำลังใจที่หน้าสถานีตำรวจ ซึ่งในเบื้องต้นค่ะนายพงศกรนั้นขออภัยค่ะนายพงศธรนะคะให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาค่ะและอ้างว่าเป็นการกลั่นแกล้งทางการเมือง เพราะรัฐบาลเคยยืนยันว่าจะไม่ใช้พรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคดำเนินคดีทางการเมืองหรือยับยั้งการชุมนุมพร้อมยืนยันนะคะว่าหลังจากนี้จะยกระดับการชุมนุมจนกว่าจะได้รัฐธรรมนูญที่ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงค่ะ